สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊กอยู่โคราชค่ะ ส่งได้ทุกจังหวัดแต่ต้องเป็นจังหวัดที่มีรถตู้รถทัวร์จากโคราชผ่านนะคะ และที่สำคัญคือลูกค้ามีเวลาสะดวกในการไปรับเองที่ขนส่งนะจ๊ะ วันนี้ก็นำเสนอด้วยเรื่อง สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก พอดีว่าถ้าสั่งเค้กวันนี้พรุ่งนี้เที่ยงได้ไหมคะพี่ เราก็ทำท่าทำทาง เอ้ย ดูตารางคิวก่อน โอเคได้จ้า ค่ะพี่หนูอยากได้แบบนี้ เฮ้ยหนู นี่มันถาดใหญ่เลยนะ ค่ะ จะให้หัวหน้าค่ะ แล้วก็ช่วยเขียนด้วยนะคะว่า Happy Birthday หัวหน้า ไอเราก็เขียนสรุปไป บอกพี่ตรงคำว่าหัวหน้านะคะ ไม่เอาไม้โทแต่เอาไม้เอกค่ะ ภาษาโคราชบ้านเองอะพี่ บอกโอเคได้จ้า มาปลูกข้าวกันก่อนเลย อย่างที่พี่ตุ๊กบอกนะคะ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอยู่บนหน้าเค้ก รวมทั้งฐานเค้กให้เรียบร้อย อันดับแรกคือเตรียมข้าว ฐานเค้กเตรียมเรียบร้อย อ้าว พี่ขา ข้าวมันไก่ขอเป็นเนื้ออกนะคะ หนังเยอะๆ ได้ค่ะ แกเลี่ยนขอแตงกวาเยอะนิดนึง ได้ค่ะ มาวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ ขอเป็นไข่แฝด มาค่ะดูขั้นตอนวิธีการทำไข่ดาวเลยครับ พี่ตุ๊กขาหนูอยากดูไข่ดาวค่ะพี่ รู้สึกจะทำไปประมาณ สามสี่ รอบแล้ว ก็ทำอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป ดูดูดูกันไปนะครับ คุยไปคุยมาเมาส์มอยซอยเก้าเป็นไงล่ะครับ ไม่ละครับ ผ่าแตงกวา แกะสลักนิดๆหน่อยๆ อ้าวเลือดก็มา จัดเลยครับ จัดเลยครับ เอาออกจากพิมพ์ก่อน จะว่าพิมพ์มันก็ไม่น่าใช่แล้ว ประยุกต์ครับ ประยุกต์ใช้นะครับดูส่วนประกอบหน้าเค้กแล้วก็คงจะเดาได้แล้วมั้งว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ signature ของทางร้านเลยค่ะ น้ำพริกกะปิ เมื่อเราแกะส่วนประกอบที่ว่าเราใส่สีผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกะในส่วนที่ต้องมีการเติมแต่งสีนะคะ จากเท่าที่ทำมานี้ คลิปประมาณร้อยคลิปแล้วมั้งปลาทูเนี่ย คงลงสีปลาทูได้แล้วล่ะ มา ต่อไปเราก็จะไปผัดกะเพรากันนะครับจัดเตรียมฐานเสร็จปุ๊บทำเลยครับ เครื่องเขาเบากว่าอากาศก็มาแล้ว แก้เลี่ยนครับ แก้เลี่ยน จัดไปแต่งจัดไปก่อนนะคะโอ้ยพูดผิดอีกแล้วพี่ตุ๊กเนี่ย จัดไปตอน เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีนึงนะ ของเราเองเราทำทุกวันเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยอันไหนก่อนอันไหนหลัง เห็นไหมคะ ข้าวทุกเม็ด โอ้โห มา กว่าจะทำได้แต่ละอย่าง ดูเนื้อไก่สิคะ แบบโอ้โห เด้งเด้งกันไปเลย หนังไก่เยอะพอไหมคะคุณลูกค้าคะเอาถ้วยน้ำจิ้มหายไปไหน น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เอาเอาน้ำจิ้มยังไม่แห้งยังไม่สุก อ้าว สุกเรียบร้อยแข็งแล้วได้ที่ ถาดนี้เรียกว่าวุ้นอาหารตามสั่งนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนลูกค้าบอกมาเลยจะเป็นส้มตำหอยเอ่ยลาบก้อยน้ำตกนู่นนี่นั่นได้หมดค่ะ แต่ขอให้ส่งรูปมาให้พี่ตุ๊กดูด้วยนะคะ พี่ตุ๊กจะได้เลียนแบบได้ สีอาจจะเวอร์วังกว่าของจริงนะจ๊ะ มาจ้ะ ไข่แฝดกันไปเลย มันก็กรอบๆอะนะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ตั้งแต่ต้นปียันถึงตอนนี้น่าจะประมาณร้อยน่าจะประมาณร้อยกล่องได้แล้วล่ะสำหรับวุ้นน้ำพริกกะปิเนี่ย สั่งมาค่ะพี่ตุ๊กชอบชอบสั่งมาโลด โอเค อย่าลืมกดอะไรคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กไว้ด้วยนะจ๊ะ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะจ๊ะ เรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กจ้า Bye bye see you next time.